ครับผมสวัสดีครับป๋า เอิ้นมาหยังกันเนี่ย
อ้าวเออไม่รถด้วย
เอิ้นมาเฮ็ดรถ เข้าใจอยู่เฮ็ดรถเฮ็ดหม่องไหนมัน อ่า สวิงมันระเบิดดู
เออสวิงมันระเบิดดู
โอ้ ยมันเฮลิกระเบิดออกเรื่อย เดี๋ยวเบิ่งรุ่นให้เขากัน อ่า แซด เอ็กซ์ หนึ่งสามศูนย์หมดละ อ่า ซ่อมดูตัวดูไหลบ่ไหวเนาะป๋าเนาะ
บ่ว่าบ่บ่บ่
พี่ละทีมงานเพิ่น มอเตอร์น้อยก็ถอดไว้แล้วละสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับพ่อนา โอ้อบอุ่นอบอุ่นมาบ้านเฮา อ่าพลทหารก็เฝ้ามาออกจากโรงพยาบาล โอนมอเตอร์เอาไปแล้ว <laughs> ไหนล่ะเดี๋ยว <laughs> ให้ทายมอเตอร์จังหน่อยนะ
โอ้ยเอาเพียงรู้เนี่ย
<laughs> ไหนล่ะเออพี่ ทายโคโลแล้วเอาผุนไปแล้วสร้างท่งเขาผุนละอ่า เอา โอ้ย รถมันก็ซื้อมาแพงอยู่ล้านกว่าผุนละ ป๋าเราว่าที่เราเรียกนี่ดีครับ ป๋า มันก็คือผู้สาวนั่นแหละที่เรียกมันก็บ่ค่อยให้เขาดอก
แม่น
แม่งตาแตกกับเจ้าก็จะหู้ตัว
โอ้ยว่ายังบอกว่า
บ้านนี้เขาเบิ่งเขาเบิ่งในติ๊กต็อกเขาว่าเมียบักหนึ่งตัวเป็นคนเอาเงินให้เมียก่อนหมู่ในโลกนี่ว่าซั่น บักอีหยังดอกเป็นตำนาน เอ้า มันไอ้ ถอดแล้วมันก็ระเบิดอยู่เรื่อยเนาะป๋าเนาะ
ระเบิดเรื่อย
เออ มันเถียงกันทั้งคนก็ว่าเสี้ยนบ่ดีแล้วไงบ่ดี บ่ต้องเถียงกันหรอกส่งไปศูนย์เขาพุ่นล่ะที่เฮา เออ เอานี่เราพี่น้องเอ้ย ถอดให้เรียบร้อยพยาหารแผนกถอด อาจารย์ช่วยอุตสาห์มาปิดข้างฝนตก เออเอาแนวว่าได้เพื่อฝนตก โอ้แม่นได้หรอป๋าป๋า นี่แม่ หาอันพลาสติกมาปิดนี่ได้เด้อนี่ พี่มองค่อยเปิดออกพี่ กระสอบเอาหยังก็ได้ มีบ่มีกระสอบมีอันพลาสติกจักหน่อยว่าล่ะมาปิดหม่องกลมๆนี่ เออมาปิดไว้นี่เด้อข้างฝนตกเด้อ เออถุงยางถุงหยังก็ได้ มันได้เข้าไปในน้ำมันเฟื่องเขา โอ้พี่ครับ ตำนานเพิ่นจากบางหน้ามอเตอร์เฮาพี่ละโอ้ยเพิ่นซื้อบางหน้ามอเตอร์เนาะกูก็เอิ้นแต่บางหน้าแทรกเตอร์เว้ย นี่เบอร์เพิ่นมีเรียบร้อย ส่งไปเพิ่นหุ่นไปหยังล่ะซ่อมให้ อ่ะอ่ะโอเคพักเบรกก็
เอาไปไปเงี้ยเนาะ
คันเฮาไปมื้อแลงมื้ออื่นยามแลงก็ได้กลับมาดอกป๋า มื้อฮื้อก็ใส่ได้เลย โอเคผมก็สิเมื่อเท่ากันเท่ากัน
เนี่ยแหละหนาวไปนี่
เออ เอา รถคันละล้านกว่า โอ้ยแน่นอนบ่เคยเห็นดูปานไหนเด้คันอะไรแต่ว่าคันตระกูล แซด เอ็กซ์ มันก็แพงเนี่ยมัน อี เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ สมราคาเขานั่นแหละ
แสดแสดแพงเลย
อ่านี่เด้ แซด เอ็กซ์ มันตัวใหม่ตัวป่า โอ้สนั่นหวั่นไหว เออ มัน
มันมันไหลเลย
สายหัวซื่อๆดอกซุ่มนี่ก็ได้ เอาโอเค อะไรเขาก็เอาไว้ให้เนี่ยคุณแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวจังมาใส่กันเนาะป่าเนาะ
เดี๋ยวมือมาพุ่นละ
อ่า
เดี๋ยวโทรหากัน
อ่าคันมันนั่นแถวนี้เขาใส่เองก็ได้บ่มีหยังต่อสายสายบังคับพร้อม บ่ได้ซับซ้อนครับผมติดภารกิจอยู่ฝั่งลาวฝั่งหยังป๋าก็ใส่เอารถ ครับผม
อย่างเล่านี่แม่